ขอตัวหนึ่งได้ไหมครับ เนี่ย เนี่ย สีขาวๆ สีดำๆเนี่ย นะ เพื่อนๆว่าผมจะได้เอาไอ้ rate up นี้ออกไหมเนี่ย เราบอกว่าถ้าเราได้อะไรนะ โพล่าไฟใช่ไหม เราจะเอา rate up ออกนะ นัก <laughs> นักล่าสมาคมปราบมาร ชื่อยาวจังเลยครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ iimnayy ครับ วันนี้ก็อยู่กับ Summoners War Sky Arena นะครับ กับ ไอ ดี เด็ก วันนี้เรา เราจะมาเปิด scroll กัน โดย scroll ที่เรามีก็ ก็เยอะพอสมควรนะครับ scroll ส่วนใหญ่นี่ได้มาจากเกมแจกนะ เกมแจกทั้งนั้นนะครับ ถือว่าแจกเยอะอยู่นะ เรามี scroll Transcendent หนึ่งใบนะครับ แล้วก็รวมธาตุในตำนาน ห้า ใบ scroll Legend อีก สิบห้า ใบนะครับ มีแสงมืด สิบสี่ แล้วก็มี scroll ธาตุนิดหน่อย แล้วก็ scroll ส้ม สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ใบนะครับ ผมก็ไม่ได้อยากได้มอนอะไรเป็นพิเศษนะสำหรับ ไอ ดี นี้ งั้นก็ถ้าได้โพล่าไฟ เราจะเอาเพิ่ม rate ออกนะครับ ก็น่าจะเอามาช่วยในการฟาร์มในช่วงแรกนะ โพล่าไฟ มา ถ้าพร้อมแล้ว ฝากกดถูกใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เราจะเริ่มจาก scroll ส้มก่อนแล้วกัน ไป ถ้ารวมเป็น อุ๊ย มาเลยไหมอ่ะ ไม่ใช่นะ ถ้าตีเป็นมูลค่าก็น่าจะหลายบาทอยู่นะครับ ถือว่าเกมแจกเยอะมากนะ สนับสนุนผู้เล่นผู้เล่นใหม่เต็มที่ โอ้โห สิบใบแรกไม่ผ่า โอ้โห เงียบกริบ <laughs> เอ้ย ผ่าหน่อย มีห้าดาวไหม ไม่มีนะ ก็ที่บอกว่าไม่ได้หวังอะไรเป็นพิเศษ แต่ถ้าได้ห้าดาวแสงมืดมาก็จะดีมากนะครับ
ฮะ
อือหือ ก็ถือว่าผ่าดีอยู่นะ สี่ดาวสองตัว แต่เราต้องการห้าดาวอะ ห้าดาวแบบ อุ๊ย อ๋อ นึกว่าห้าดาว ปะโถ ไม่ผ่านนะครับ รอบนี้ อุ๊ย กระตุกด้วย แวม โอ้โห กระตุกทำไมเนี่ย เราจะได้สักตัวไหมเนี่ย แต่จริงๆ มันต้องได้แหละ แล้วสกอร์ระดับนี้นะ เยอะขนาดนี้นะ อย่างน้อยต้องได้สองตัว โอ้โห แย้ไฟนะครับ นักรบมังกร อ่ะ มาหนึ่งละ อุ๊ย กระตุก อ้อโห กระตุกทำไมเนี่ย
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
เงียบกริบ ถ้าผมจะรอมอนใหม่หรือมอนคอลแลบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับ เป็นไงรอบนี้ โอ้โห เฮ้ย มันกระตุกทุกรอบเลยนะเนี่ย โอ้โห กระตุกทำไมครับ
ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
ไม่ผ่านนะรอบนี้ ไม่ผ่านเหมือนกันนะครับ โอ้โห สามสิบใบแล้วไม่ผ่า สี่สิบแล้ว อ้าว ห้าสิบ โอ้โห ห้าสิบใบ เงียบกริบ
นี่บ้าหรือเปล่า
โอเค เหมือนมีกระตุกนิดๆนิดๆนะ อื้อหือ กระตุกหลอกนั่นเอง สี่ร้อยใบ สี่ร้อยเจ็ดสิบกว่าใบนี่มันควรจะได้สัก สักสองตัวนะ โอ้โห โอ้โห เงียบกริบ คืนเลทแล้วนะครับ ช่วงแรกเราได้สี่ดาวเยอะนะ โอ้โห ผู้พิทักษ์สุสาน โอ้ย พิทักษ์กูด้วย พิทักษ์ผมจากความเกลือหน่อยครับ ไม่งั้นขอมอน อืม ขอมอน อาร์ ที เอ ก็ได้ นะ โอ้โห ยักษ์ลม อัศวินช็อกโก้ โอ้โห หมดอย่างรวดเร็ว ขออีกตัวได้ไหม เฮือ ไหนอะเลดอัพ โอ้โห ยับ สกอร์ฟรีก็ฟรีจริงๆ
อุ้ย
ขออีกตัวน่ะ นะ ไม่โลภ โอ้โห เฮือ เฮือ เราจะได้ตัวเดียวจากสกอร์ส้มจริงๆเหรอเนี่ย อุ้ย กระตุก อันนี้กระตุกเลยอะ กระตุกโลโบเปล่าวะ อัศวินช็อกโก้ อุ้ย กระตุกทำไมเนี่ย
ทำเพื่ออะไร
กระตุกมอนใหม่เหรอหรือยังไง อ่ะ สิบใบสุดท้าย โอ้โห ซามูไร โอ้โห หมดไปแล้วนะครับ สกอร์ส้ม สี่ร้อยเจ็ดสิบ กว่าใบ ได้ห้าดาวมาตัวเดียวเองนะ อ่ะ แล้วก็มีสกอร์ธาตุอีกนิดหน่อยนะครับ อ่ะ เปิดเปิดให้หมดไปเลย เพื่อนๆว่าผมจะได้เอาไอ้ rate up นี้ออกไหมเนี่ย เราบอกว่าถ้าเราได้อะไรนะ โพล่าไฟใช่ไหม เราจะเอา rate up ออกนะ ผมจะได้เอา rate up ออกไหมครับ อ่ะ ต่อไปเราไป เราไป legend กันก่อนดีกว่า สิบห้าใบนะครับ ไป เงือกน้ำมันนั่นเอง ไหนอะโพล่าไฟผมอยู่ไหนเนี่ย โอ้โห สลัด หลายโอ้โหแล้วนะคลิปเนี้ย หมวยไฟ อุ้ยกระตุก เอ้ยมันกระตุกหลอกวะเนี่ย คีตะ ธาตุลม หรือมันที่มันกระตุกเพราะมันเป็นมอนใหม่ ที่ ไอ ดี เรายังไม่เคยมี ผมจะได้ห้าดาวจากตรงนี้ไหมเนี่ย ฮาร์ก นัก <chuckles> นักล่าสมาคมปราบมาร ชื่อยาวจังเลยครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย เอามาอีกตัวดิ มาอีกตัวดิ เราจะไม่มีห้าดาวจากตรงนี้จริงๆเหรอเนี่ย โอ้โห เฮ้ย อันนี้กระตุก กระตุกโลโบป่ะวะ ไม่ใช่ กระตุกมอนใหม่ อุ๊ย อุ๊ย อ๋อ <chuckles> เราวัดอะไรไม่ได้จากการกระตุกแล้วนะ เฮ้ย สิบห้าใบนี่ผมจะไม่ได้ห้าดาวเลยใช่ไหมเนี่ย โอลิเวอร์ อ้าว ก็ยังดี มอน อาร์ ที เอ หลีสามสิบสาม แต่เดี๋ยวนะ ไหนอะ เรทอัพอะ ไหนเรทอัพครับ โอ้ ไม่อยากจะนี่เลย โอ้ย ดูซ่วม โอ้โห หมดแล้วนะ สิบห้าใบได้ห้าดาวมาตัวหนึ่ง สิบสี่ใบเนี้ย ผมขอผ่าหนึ่งได้ไหม ขอห้าดาวตัวหนึ่งนะ ขอโควาซี่ หรือไม่ก็ออมืดนะครับ คอมทูอัส มา ไป อืม นิ่ง ยังนิ่งอยู่ ไป อืม อย่านิ่งบ่อยนะครับ อย่านิ่งบ่อยนะ ขอผ่าเดียว ขอผ่าเดียวเลย มนุษย์กิ้งก่า โอ้ย อย่าใจร้ายกับผมเลยนะครับ อือหือ นักพจน์เต๋า โอ้โห มัจจุราช ไม่ผ่าเลยเหรอ คุณจะไม่ผ่าให้ผมเลยเหรอ หมีนักรบ โอ้โห ไม่ผ่าเลย เอาจริงดิ ขอผ่าหนึ่ง เอื้อ หนักว่ะ แม่มดจอมคาถา มันอาจจะอยู่ใบสุดท้ายก็ได้นะ ห้าดาวของเราเนี่ย ไป โอ้โห เงียบกริบ สิบสี่ใบ อ่า ขอตัวหนึ่งได้ไหมครับ เนี่ย เนี่ย สีขาวๆ สีดำๆเนี่ย นะ นะครับ อือหือ เขียวมาเลย โอ้ย คิมิล่าน้อย เขียวมาเลยนะครับ ขอห้าดาวตัวหนึ่งไป อื้อหือ นึกว่าห้าดาว บาเหยกน้ำ โอ้โห ซามูไรแสง โอ้ โอ้ย ห้าดาวไป อือหือ ยับ อ่ะ สรุปแล้วเราไม่ได้เอาเรทอัพออกนะ ดูซิใน ในสามตัวนี้เราจะได้สักตัวหนึ่งไหม ป่ะ
ปัจจัยตัวเอง
โอ้โห เกม โอ้ย <laughs> มอนห้าดาวกูมีแค่กี่ตัวเองเนี่ย ออกโอลิเวอร์ไม่ให้ซ้ำเนี่ยนะ <sighs> ก็เนี่ยแหละครับ Summoners War เกมที่เรารักนะ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้